ขณะที่วันนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ ที่มีการบวกแรงนี้จะส่งผลต่อตลาดอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะเราจะไปพูดคุยนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เป็นประจำกับคุณวิกิจ ถิรวรรณรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยบมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณวิกิจสำหรับราคาน้ำมันวันนี้ที่มีการบวกแรงขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าจะส่งผลต่อตลาดนะคะ แต่ว่าจะส่งผลในแง่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ตลาด rebound ขึ้นมานะครับ ในรอบนี้ก็นำขึ้นมาโดยหุ้นน้ำมัน นะครับแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ อืม
นะมันก็เป็นไปตาม ทิศทางราคาน้ำมันดิบ แต่อย่างที่เราก็เห็นข่าวกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแค่กระแสข่าว
ค่ะ อืม
นะว่าในฝั่งของตัวกำลังการผลิตนะในกลุ่มของตัว โอเปก แล้วก็รัสเซียเนี่ยนะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับลดลงนะโดยตัวกลางนะหรือว่าตัวแปรในที่นี้เนี่ยที่เป็นคนให้ข่าวเนี่ยก็คือตัวของ
ค่ะ อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์นะของสหรัฐเขาซึ่ง
ค่ะ
พอเอาเข้าจริงเนี่ยนะมันก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับแม้ว่าล่าสุดเองเนี่ยทางในฝั่งรัสเซียอาจจะออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับแต่ว่าทางซาอุเองก็คงจะมีการเรียกประชุมเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบที่พอมันดิ่งลงมาแบบนี้เนี่ยไอตัวของอุปทานนะครับหรือว่าตัวของ supply ที่ออกมาในตลาดเนี่ย มันอาจจะ เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ตัวของ demand เนี่ยหรือว่าความต้องการใช้เนี่ยมันจะดูดซับเนี่ยมันคงจะไม่ได้ ไม่ได้เพียงพอแหละนะสำหรับเรื่องของตัว supply ที่มันล้นอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับคือพูดง่ายๆเนี่ย
อืม
การใช้งานนะ demand เนี่ยมัน น้อยกว่าในเรื่องของตัวกำลังการผลิตที่มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะครับว่ามันชัดเจนว่า ในส่วนของตัวเขาเรียกว่า ความต้องการใช้เนี่ยน้ำมันเนี่ยมันแตกต่างกับวิกฤตรอบก่อนๆเยอะมากเอารอบใกล้ๆตัวเนี่ยอย่างในปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับในตอนที่ Wall Street พังนะครับหรือว่าเกิดซับไพรม์
อืม
ในตัวสถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็ก็เจ๊งนะครับในฝั่งของตัวอเมริกาเขาแล้วที่ตัวของราคาน้ำมันดิบเองตอนนั้นก็ลงมาในระดับแถวนี้แหละ นะครับยี่สิบกว่ากว่าสามสิบกว่าเหรียญต่อบาร์เรล แต่ในรอบนั้นเนี่ยเรายังมีเครื่องบินบิน นะเรายังมีรถขับนะครับตามท้องถนนนะแต่รอบนี้เนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม ค่ะ อืม
เครื่องบินก็ไม่ได้บินนะครับรถเองก็แทบจะไม่ได้วิ่งนะมันเกิดมาจากผลกระทบจากในเรื่องของการล็อกดาวน์
อืม
นะหรือว่าการปิดเมืองกันในจุดต่างๆทั่วโลกนะครับจุดการเดินทางเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในรอบนี้เองเนี่ยในเรื่องของตัวอุปทานนะหรือว่า supply ที่มันล้นอยู่เยอะค่อนข้างเยอะเนี่ยนะเทียบกับตัวของ
อืม
demand มันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าการประชุมนัดพิเศษของกลุ่มพวก
ค่ะ
โอเปก อาจจะมีการลงมติกันในการปรับลดกำลังการผลิตลงนะเพื่อให้มันสอดคล้องกับในส่วนของไอ้ตัวความต้องการใช้นะครับที่ปัจจุบันมันค่อนข้างน้อยมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็รอดูนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ เป็นปัจจัยหนึ่งแหละนะที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเองก็กระโดดขึ้นไปใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างการซื้อขายเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำนะซึ่งตรงนี้นะมันก็เกิดขึ้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับผมคิดว่าก็จนกว่าเนี่ยในตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนหรือนะในฝั่งของตัวรัสเซียแล้วก็ตัวของซาอุนะครับรวมไปถึงโอเปกกลับมาคุยกันได้ตรงนี้จะเป็นตัวแปรตัวแปรที่สำคัญนะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแนวโน้มได้หรือไม่นะครับถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่คิดว่ามันคงไปได้ไม่ไกลนะสำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบแล้วก็หุ้นที่เชื่อมโยงกับราคาน้ำมันดิบเองรวมไปถึงสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยรอบนี้มันอาจจะได้ปัจจัยหนุนจากในเรื่องของตัวเลขดัชนีภาคการผลิต นะอย่างของจีนเองที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็ทำตัวเลขได้ดีนะสำหรับเดือนมีนา ก็ดีกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันนะครับรวมไปถึงตัวดัชนีภาคการผลิตในฝั่งอเมริกาด้วยนะก็ออกมาแตะๆเกือบจะห้าสิบก็ถือว่าดีกว่าในหลายฝ่ายที่คาดการณ์กัน มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งนะที่หนุนในเรื่องของตัวพวกหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ให้มันปรับตัวขึ้นมาแต่จริงๆเนี่ยถ้าเรามองกันต่างนี้ไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่าจะมีสัญญาณอะไรที่ตัวเลขเศรษฐกิจจากนี้ไปทั่วโลกเนี่ยมันจะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
rebound ขึ้นมาในช่วงนี้ผมก็เลยมองว่ามันก็คงจะเป็นแค่รอบสั้นนะครับแล้วก็ราคาเฉลี่ยขึ้นมาในรอบนี้ลองลองติดตามดูจากเมื่อวานที่ปิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็บวกกันสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดก็
อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นในตัวปตท จี ซี นะจากดัชนีที่มัน
อืม
rebound เข้ามารอบนี้แค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก low ขึ้นมาที่ เก้าหกเก้า ขึ้นมาจนถึงประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แถวนี้นะมันประมาณ สองร้อย จุดหรือเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันนำขึ้นมาก่อนแล้วนะผมไม่คิดว่ามันจะแรงส่งให้มันไปต่อเนี่ยคงจะเริ่มมีน้อยลง นะครับแล้วก็คิดว่าจังหวะเนี้ย ก็ถ้าเกิดการประชุม ในกลุ่ม โอเปก ที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้แล้วไม่ได้มีอะไรใหม่เนี่ยนะผมว่าแบ่งขายทำกำไรในกลุ่มพวกพลังงานต้นน้ำโดยเฉพาะอย่างในตัวของพวกปตทปตทสผพวกนี้นะเอาไว้บ้างนะครับเพื่อที่จะรอดูอีกทีนึงนะถ้าเกิดว่ามันการประชุมกันมีการปรับลดกำลังการผลิตจริงน้ำมันดิบมันจะแรลลี่ขึ้นต่อนะเราก็เก็บในส่วนที่เหลือที่เราเล่นกันมาเนี่ยรอไปขายอีกอีกก๊อกหนึ่งในสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับอาจจะแบ่งจังหวะในเรื่องของการล็อกกำไรเอาไว้บ้างในกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนวันนี้ค่ะที่จะเห็นได้ว่าในกลุ่มของหุ้นแบงก์เนี่ยค่ะที่หลังจากมีการคาดการณ์ผลงาน quarter ที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีการลดลงเนี่ยแล้วก็มองไปอีก
อืม ครับ
quarter ที่สองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่น่ารอดนะครับดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยก็หนึ่งเราก็เห็นแล้วว่าการปรับโครงสร้างหนี้ยังไงก็ต้องตามมานะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเรามีการสะสมพวกหนี้ภาคครัวเรือนกันมานานพอสมควร นะครับแล้วรอบนี้เองเนี่ยการแก้ปัญหาตรงเนี้ยผมต้องใช้เวลา
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้เราโอเคละกระทบจากในตัวภาคการเงินนะ
อืม
Wall Street เนี่ยชัดเจน
อืม
มารอบนี้มันคือ Main Street แล้วนะแล้ว Main Street ในที่นี้มันก็จะกระทบเข้ามาหาในกลุ่มสถาบันการเงินในลำดับถัดไปแล้วมันก็เป็น
ค่ะ อืม
ลูกโซ่นะฮะมันเป็นโดมิโนก็คิดว่าในกลุ่มแบงก์เองเนี่ยสิ่งที่ต้องเผชิญก็คือในเรื่องของการประนีประนอมหนี้แน่ๆนะครับมันมีคำร้องเข้ามาค่อนข้างเยอะนะในเรื่องของการขอลด
อืม ค่ะ อา
ดอกขอลดหนี้ขอพักชำระหนี้อะไรต่างๆนะครับมันอาจจะกระทบกับไอ้ตัวของ
อืม
นิมนะหรือว่าส่วนต่างดอกเบี้ยรับในกลุ่มธนาคารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นไอ้ไตรมาสที่หนึ่งที่ว่าแย่แล้วเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ยอาจจะ
อืม ค่ะ อา
อาจจะแย่ลงไปอีกแต่ผมเชื่อว่าเขาคงจะเกลี่ยงบนะให้มันดูแบบ
แย่กว่า ค่ะ
ไม่ได้แบบว่า ไตรมาสใดไตรมาสหนึ่งทิ้งดิ่งลงไปเลยนะอาจจะแบบว่าติดลบพอๆกันทั้งสองไตรมาสนะครับแล้วก็เป็นลุ้นอีกทีหนึ่งกับการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ย
อืม อืม
นะก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวเกณฑ์นะการผ่อนเกณฑ์ในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล นะเพื่อที่จะเป็นการช่วยลดภาระในการตั้งสำรองในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ลง
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงล่าสุดเองเนี่ยผมก็เชื่อว่ามาตรการที่ทางภาครัฐที่จะออกมาเนี่ยก็คือในเรื่องของเรียกว่าการลดเงินนำฝากสำหรับเงินฝากนะครับที่มันคิดกันอยู่ทุกวันเนี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝาก
อืม
นะจะขอลดลงมาเหลือสักประมาณ ศูนย์จุดสองหก อะไรประมาณนี้นะอาจจะ เว้นตรงนี้ให้เป็นระยะเวลาปีหรือสองปีนะครับแต่ตรงนี้ผมว่ามันก็น้อยเกินไปหน่อยนึง
ค่ะ อืม
นะตอนแรกที่คิดเอาไว้เนี่ยน่าจะแบบเวฟให้ไปเลยนะครับสักสองปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกมาอยู่แค่นี้ก็เอาเป็นว่าก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยและตรงนี้อาจจะเป็นสองเรื่องหลักนะครับที่จะรอช่วยในเรื่องกลุ่ม
ค่ะ อืม
กำไรในกลุ่มสถาบันการเงินในช่วงครึ่งปีหลังแต่ครึ่งปีแรกนี้ก็คงลืมไปได้เลยนะครับคาดหวังกับตัวของงบแล้วก็กำไรได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มสถาบันการเงินรอบนี้อาจจะกลายเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า
อืม
laggard นะหรือว่าเวลาขึ้นก็จะขึ้นน้อยกว่านะเมื่อเทียบกับ sector อื่นๆนะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะฮะในเรื่องของกลุ่มธนาคารเกี่ยวกับไอ้ตัวงบที่จะออกมาแต่คงคาดหวังอะไรเชิงบวกกับเขาไม่ค่อยได้รอบนี้
อืม ค่ะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ที่เป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะ ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่เนี่ยค่ะ
ครับ
จะส่งผลต่อหุ้น อ่า หุ้นของกลุ่ม อ่า ค้าปลีกหรือว่าหุ้นกลุ่มไหนบ้างไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันยังไม่ได้ผลก็จะมีมาตรการเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ มองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ก็เป็นลบอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าลบมากลบน้อยแต่ผมเชื่อว่าราคาหุ้นเองก็ก็รู้นะ ก็สะท้อนไปแล้วล่ะนะครับในระดับหนึ่ง
ค่ะ อา
นะฮะแต่อย่างในตอนที่ผ่านมาโอเคอย่างอย่างตัวเซเว่นหรือว่าตัว ซี พี โอ เองเนี่ย
อืม
คือต่อให้ไม่มีเรื่องของตัวการเคอร์ฟิวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มี overhang เกี่ยวกับไอ้เรื่องของตัวภาระหนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการไป
อืม อืม
เทคโอเวอร์นะครับในฝั่งของตัว Tesco Lotus นะครับซึ่งก็เข้าใจว่าในส่วนตัวกลุ่มเซเว่นเองกลุ่ม ซี พี เองก็ต้องมีบางส่วนที่เข้าไป take risk ในเรื่องของการเข้าไปใส่เงินในส่วนนั้นด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็คงจะมีผล overhang นะฮะกับในเรื่องของตัวความกังวลกันว่าไอ้ตัวหนี้ของมันเนี่ยจะเกินระดับ threshold ที่ที่ที่กำหนดเอาไว้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีเรื่องของเคอร์ฟิวเนี่ยไอ้หุ้นพวกนี้มันยังไงก็กดเอาไว้
ค่ะ
underperform อยู่ละ รวมไปถึงพวกห้างและค้าปลีกต่างๆเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่ามันเป็นข่าวที่เป็นด้านลบนะแล้วก็ต่อให้มีข่าวลบเข้ามามากไปกว่านี้ผมก็คิดว่าราคาหุ้นเองคงกดไม่ลงไปมากกว่านี้มากนะเพียงแต่ถามว่าจะซื้อไหมนะครับ
อืม
ก็ซื้อไปคงไม่ได้ขึ้นเร็วแต่ถ้าคนคิดว่าโอเคซื้อแล้วมองระยะไปอีกหกเดือนข้างหน้าอย่างนี้ผมว่าก็ก็น่าสะสมไปนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยธุรกิจพวกนี้มันก็ต้องกลับมาสักวันหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เองก็คงจะไม่ใช่จังหวะที่ต้องการที่จะเข้ามารีบเล่นรอบในหุ้นพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามในสุดสัปดาห์นี้ค่ะไปจนถึงต้นสัปดาห์มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าการประชุมนะของกลุ่มพวกผู้ผลิตน้ำมันนะครับดูว่าท่าทีออกมารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการประกาศตัวมาตรการที่จะคุมการแพร่ระบาดของโรคนะให้มันเข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมารอดูว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติม
อืม ค่ะ อืม
นะผมว่าคงจะเป็นประเด็นหลักๆแหละสองเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องพวกเศรษฐกิจเรื่องการประชุมคอรอมอนะว่าจะมีมาตรการอะไรมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านี่คงจะต้องไปรอสรุปกันในสัปดาห์หน้าแต่วันนี้คงยังไม่ได้มีข้อสรุปอะไรก็เป็นเพียงแค่การประชุมกันในส่วนตัวคอรมอนัดพิเศษเพื่อที่จะเตรียมข้อสรุปไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของเพดานหนี้นะที่จะมีการกู้มาเพิ่มเพื่อจะใช้ในการเยียวยาและก็กระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้องตามดูกันในสัปดาห์หน้าน่าจะมีข้อสรุปออกมานะครับแล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะพอช่วยนะในเรื่องของตัวการจำกัดดาวไซด์ของของหุ้นรายตัวได้ก็คือการรอขึ้นเครื่องหมาย
อืม อืม ค่ะ อืม
เอ็กซ์ ดี รับเงินปันผล นะครับเท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีหุ้นอยู่หลายๆตัวเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยรอขึ้นเครื่องหมายกันค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นอย่าง โอสถสภานะวันที่เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับหกสิบห้าสตางค์
ค่ะ
มีแบมบาทหนึ่งอย่างเงี้ยมีกสิกรมี
อืม
เอส ซี บี ปูนใหญ่หุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับรอขึ้นเครื่องหมายอยู่นี่เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันรวมไปถึงการเริ่มทำในเรื่องของตัว Treasury Stock ด้วย
อืม
นะมันอาจจะช่วยจำกัดในเรื่องของตัวดาวไซด์ของตลาดหุ้นได้เหมือนกัน
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อคิดนะคะการแนะนำการลงทุนในสุดสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้ายังไงวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณวิกิจ ถิรวรรณรัตน์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยบมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาวิเคราะห์กันเป็นประจำทุกวันศุกร์วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ